โอ้ย
จะมันหลายอัลบั้มเนาะ
ผู้ใดเนี่ยเอ้ย
ผู้ใดสั่น
อุ้ยไอคิวจี ไอคิวจีเจ้ามายังไอคิวจีโอ้ยว้ายมึงเห็นจูคักบันเนี่ย โอ้ย
เดี๋ยวผมนอกนะให้พี่น้อง
เจ้าเป็นหยังคือว่าแสดงให้มันบดตะกอนตั้งเอาเขา หยอดจะสูงไหม
โอ้โหมันย่าน เอาเรามันก็หยอดออกอีก
ป้า
ว่าตรงไหนมัน
โอ้เขาว่ามันเกลียดขี้หมูค่ะเขาว่าอยู่ โอ้ยเป็นน้องฮักแท้โอ้ยโอ้ย
เอาเรื่องที่สักเสี้ยน
ไม่เอา
พูดซีบออกเลนโลดไป
อยากตัวอยากตัว
แจ้งโตไก่มันสุภาพคนนี้เนี่ยน่าเกลียดจะได้กล้าออกมา ขาส่งไปใช้เครื่องนึงเนี่ย
อะ
ขาส่งไปใช้เครื่องนึง
เงินพ่อเขาให้มาซ้ำนี่ละ
อ๋อ
มันน่าเกลียดปิดบังไว้
เออ
ก็มั่นใจเนาะจะว่าเอาเสือเขาทั้งใน
ปิดปิดไปปิดไปเอ้ย
โอ้ย
ลูกเต่าหวังดีเอาให้เขาแต่งให้
รับก็ได้อีเล็
เดี๋ยวก็
เดี๋ยวก็เลย
โอ้ย บ้า
เอาสักหน่อยนะเวทีกับหัวจนซัก
ครับ
มันเป็นยังเดี๋ยวมันตะหมองหัน
โอ้ยเบิ่งใครตัวบ่คืน เพิ่นคือลางสิเด้
เดี๋ยว
โอ้ยโอ้ยกูสิเอาผัวบ่นอนมาเป็นตาญาติโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ จะว่าเป็นอีหยังนะ อันนี้ก็จะว่ายั่วเขาเจ้าดีดี
ธรรมดาล่ะ
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ววัน
เอาคือของเกาบัด
พี่น้องเถอะเบิ่ง ลิงสิโดดลม
ที่
เอาปังปึ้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 ง
ผู้เข้าใจว่ากูเป็นลิงสติ เอ้พวกหมานี่ไง
โอ้ยผมแม่พี่ ผมแม่
ผมนั่นละผมว่าแต่ว่าตะกร้าดอกเนี่ย
โอ้ย ทรงผมแม่จึงก้าวมาเนาะ
ออกมายังยี่พอออกมายัง
ออกมาละ
โอ้
ว่าที่มาเบ้าความเข้าใจปั๊บความเข้าใจครับอัน ม่านดานกน้อยอุไรพรนี่ละ มันยังไงมันก็ได้เป็นไปแล้วละเรื่องที่เกิด อย่าใช้น้ำยำได้ตุ่มมาใส่อย่าไปถือไปสาเถอะ
เออ
ไปหาขายหนังสือบ่พอสิได้ดอก
เออ
หัวละที่5 บาทขายเฮา20 บาท
เออ
สิขายหรือบ่ขาย บ่ขายก็บ่ได้
ความหมายความหมายความหมายบอกความหมายว่ามาหยังก่อนเลย
ว่าอยากมาขอขึ้นเล่นน้ำเพิ่นนี่ล่ะ
แม่แม่
ขอร้อง
เห็นหมูเล่นเป็นตะม้วนตะม้วนให้เล่นน้ำในเด้อแม่เด้อให้เล่นน้ำในเด้อแม่เด้อ
เป็นที่ได้ตนนี่ดอกแม่สงสารลูกนกลูกกา
เอาไว้ก็เป็นความผิดคอย
เจ้าจะว่าลูกนกลูกกา
ไม่ยัง
ลูกลิงลูกข้างต้น
เว้าให้แต่เขาว่าให้กู
แม่กระจ้างเราจอดเรามาแล้วจะให้เราเล่นน้ำซะเนาะแม่เนาะ
เนาะ
เอามันบ่เป็นความผิดของแม่แม่เราหนีเราถิ่มหมู่ถิ่มพวกแม่
อะไรให้เราเล่นน้ำ
สิมาอ่อนว่อนแท่น
ครับ
เสียใจเด้ออย่าขึ้นว่าอีนี่สิใจอ่อนเด้อ
อีใหญ่ไฟ
อีโน
มันเป็นอย่างมันจังลวงเทบักอันนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าแดนมากแม่เราโอ้ยโอ้ย
จังไหนจังหามาอีนกจังไหนจังหามาอีนก
เมื่อไหร่ว่าอีนกก็ห้วยห้วยห้วย
มาว่าจังไหนได้ยินสองหูนี่
ก็ว่ายี่แม่นกคุณนะห้วย แม่มันบอกแม่มันอยู่ในใจคุณนะห้วย
แม่
หมายความว่าจังไหน
แม่แล้วปล่อยฝ่ายเขาบอกถึงแล้วล่ะ แม่เนี่ยเอาไว้ในใจอย่าเอาออกมาที่ฝ่ายว่าคนนึงมันถึงแล้วแม่อยู่ในใจมันเลยออกแต่อีนก
จะ
ได้บักนี้
ยอมคือก็ได้ย่างไรกูนั่นย่างไรกูนี่ย่างนี่ก็ได้เนาะ
เอา ยอกสิหัน
ยอกจังไหนเขาบอกเป็นเซียวโตได้ฝ่าย
ก็ว่าแม่เจ้าของนี่นะจังเลยว่าเป็นห้าไรเอาตั้งบาทนี่ล่ะ บอกก็ไม่ได้กี่บอกไม่ได้กี่ฮะฮะ ฮะ มึงจะออกหรือไม่ออก มึงอยู่บ้านไหนมึงออกปากมา มึงจะมายิงตาแดงครึ่งๆเลย ฮะ ฮะ
มึงไร
เดี๋ยวมึงถือฟันไฟเดี๋ยว
มึงไรปอบวะ
ไม่ได้ไล่ปอบอะ
ไรหยังสั่น
ไล่ผี
ผียังอยู่นี่
ผีขี้งก โอ้ย
ผีขี้งก
นายหูจักบ่ละ
ฮะ
ผีขี้งกนี่อาศัยอยู่น้ำต้นมะกอก
โอ้ยแต่ว่ากูถือมากอกแหละเนาะ เตือนมึงมาเป็นนกแห้งๆวะโอ้แบบนี้บ่คุ้มเด้อนี่
อย่าว่าเถอะถึงกับพี่กับบ่เป็นหยัง
ไอ้หยัง
อยู่น้ำพรน่ะมันคุ้มแล้ว
คุ้มอยู่ดิ
คุ้ม
โอ้นี่บอกเขาว่าคุ้มจริงๆมาอยู่เสียงอีสานติดหนี้ตั้งมากมาย
แตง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  เงินกำลังจะไหลไปกำลังจะไหลไปกำลังจะไหลไป
สู่ยายนก แม่เป็นไห้หลาย เรียกตัวน้องแน่ย่าแหลมนี่เราเฮ็ดเซเวอยู่เนี่ย
พยายามเบ้าซอยเบ้าซอยแน่ล่ะ เบ้าซอยอ้ายเนี่ย
โอ้ยนะ
เด้อ ถ้าเราเห็นแก่หน้าแก่ตา
ไป แต่มึงมีไอ้ที่มึงกล้าเกิดง่วงอยู่บ่
เออบ่เป็นหยังดอกอ้ายเอ้ย โอ้ยอ้ายเอ้ย เจ้าไปเอารถไถนามาดูหน้าเจ้าที่มาคือข้องนะเจ้าอ้ายเอ้ย โอ้ย โอ้ยมันหอนหางกิริโอ้ย
เออ
แน่นอน เดี๋ยวตัวนั้นเนี่ยให้โอกาสเราอีกแน่ เป็นให้เจ้าจะใจดำหลาย
แม่น
คนเอามันผิดได้ทุกคนล่ะแม่นบ่พี่น้อง
เออ
เออ นั่นพี่น้องเพิ่นก็ยังว่าแม่น เออ แม่คือกันแล้วจะสว่าตะเล่าหลาย แม่กับเฮ็ดผิดพลาดคือกันละหาลางเทื่อน่ะ
ยายแหลมมาผิดหยัง
ฮะ
ยายแหลมมาผิดหยัง
ยายแหลมเราไปเอาเมียน้อย
แล้วแม่ผิดหยัง
แม่น่ะเฮียนเดียวกันก็เอากัน
เอาไผอยู่
เอาพ่อหลอด
เอ้า อันนั้นผัวลาว
ผัวก็สร้างแล้วเฮียนเดียวกันเอากันนะเว้ย โอ้ย เทหน้าให้เจ้าบาทได้เฮียนเดียวกันเอากันได้ เอาเท เอามาเป็นตาซั่งเถอะนี่แม่ เออ
เอาอีก
มานี่ เอามาเป็นตาซั่งเถอะนี่แม่ เอ้ย
เดี๋ยว
ลิง
นั่น มาลงกูคือเก่า
ขอโทษเด้อ ข่อยซอยบ่สุดบ่ยาวดอก ซอยได้ครึ่งหนึ่ง
มานี่
อันที่จริงยายแหลมเจ้าหั่น แต่สิว่าซั่นว่าซี่ว่าลูกว่าเต้าต่อเขาซุมหมู่นี่เขามีความสามารถเบิดทุกคนเจ้าเห็นบ่
แม่น นี่ยกตัวอย่างนี่ ไอ้มอดนี่ เนี่ย คันบ่เสียงดี คันบ่มีความสามารถ ข้อยบ่เอามาฝากไว้นี่ดอก
ร้องเพลงออกมาทีละเขาว่ายิ่งยงนะ
ประโอนบองเอ๋ย ไงในไงเจียเวเลียละออ เอ เบอร์ทะเนียงจองบ้านอังกลอ โอ้ยเนียงอยู่ตราวเต่าเกณฑ์
อุ้ย อ้าย
ฮะ
เพลงว่าหันมันแปลว่าจังได
มืดตึ๊บ
โอ้ย
<laughs> ลูกคอดี ลูกคอดี ลูกคอลื่น เสียงโล่ง คล้ายๆกับเสรีรุ่งสว่าง
กล่อมโลกเดียวดายให้หายวังเวง ฉลอมเสียงเพลงไปบนโลกร้อน
เสียงดีเสียงเย็น
อ้าว เสียงลึกๆนี่ ค่ายทศพลหิมพานต์
ทศพลหิมพานต์
นั่น
เอามาดู
สุริเยน เมื่อยามค่ำพระรถต้องจำจากเมรี ดูเจ้าหล่อนกำลังนอนหลับว่าโอ้โอ้งามนัก แม่มาฤาษี แม่ชื่นใจเอ้ยเ
เออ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 โธ่เอ๋ยไม่ไงแหลมทำไมหน้าเจ้า ดูยังไงก็เหมือนลิง
ว่า จะเหมือนลิงก็เพราะว่าแม่มึงพากูเหมือน ลิง
เออ มีอะไรนั่นไม่มีเงินเหลือยังไงอะ
ยายแหลม เจ้าร้องบ่ถือจังหวะบ่ถือทำนองเขาซ้ำ
ขนาดน้อยๆนึงน่ะ
ถือว่าถือสร้างแม่นว่าจะได้แก้มัน
พอแต่ได้ว่า
ว่าหมายน่ะมันแพ้คนหนุ่ม
เขามันเก่งมีความสามารถเนาะ
บ่ว่าจะร้องเพลงเลียนเสียงคนแห่งคือ
เสียงเบา
ไม่เอาก็
เลียนเสียงคนเบาแห่งคือ
เลียนเสียงคนคือแม่นวะ เอาแม่ไทยเลียนเสียงพ่อหลอดคือเอา
เสียงตอนไหนอยู่
บ้านเลขที่555ง่ายๆนะ
โอ้
ก่อนสิแสดง
บัตรเฉล
เออ เอาแม่
เทส
เดี๋ยวถ่ายรูปกัน
เออเดี๋ยวนะกูถ่ายรูปกันเดี๋ยวมึงเทศ
ก่อนสิเล่นพ่อใหญ่หลอดว่าสิบอกมาก่อนเลย
เทส ขณะนี้
จะเป่าเทศ
ฮะ
พระเจ้าโสเลเลี้ยงศาสตร์ยังไม่ทันได้แล้วอยู่
ผู้ใดรักษากัน
แบ่งกันนั่งแบ่งกันนั่ง
เออนั่งน้ำกันแล้วบ่เป็นหยังหรอก
กะสิโซแล้วจังไดเนาะไทยร้อยเอ็ดได้นั่งหลายกว่าหมู่แหม่
เอา
เอาไป
เทศไหม
เทศไหมเดี๋ยวมันคือละ
เทส ขณะนี้ ก็จวนจะถึงเวลาทำการแสดงของทีมงานเสียงอีสาน จึงขอบอกกล่าวไปยังพี่น้องที่นั่งอยู่ภายใน ลุกขึ้นออกสู่ไปด้านนอก
เพิ่นเขามาแล้วใจเพิ่นออกไปยังเสียงพ่อใหญ่หลอดตอกนะหนังสมัยหนังขายยา
โอ้ยนักผ้าเก่าเนี่ยน่ะ
เออพ่อขายยาเลยขายยาแล้วมีหนังฉายพร้อม
หนังที่ผมก็จะมันผ่าเอาเนาะ
ก่อนที่ใช้ขายยาต้องมีคนขาย
นี่แล้วยืนอยู่ข้างรถแล้ว
โอ้นี่ผู้ขายยา
ไปแล้ว สวัสดีคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณพี่คุณน้อง วันนี้บริษัทโอสถสภามาขายยาเพื่อพี่น้องได้ดูกันนะฮะ
หามึงเอ้ยขายยาให้คนดูตีบ่อยคนซื้อตีบักหา
โอ้คนซื้อเลย
ขายยาให้คนดูนะครับอย่ามาซื้อนะครับอย่ามาซื้อยานะครับอย่ามาซื้อ
โอ้ย
มันก็ทั้งดูทั้งเบิ่งทั้งขายทั้งซื้อนะ
พลาดได้มันก็พลาดได้
หากท่านมีอาการปวดแขนปวดขาปวดตามกระดูกปวดตามกล้ามเนื้อเป็นโรคโรมาติซึมโรมาติซอย รับประทานยาอะไรก็ไม่หายนะฮะมาเชิญมาทางนี้นะฮะ สำหรับคนแก่คนเฒ่าลุกก็โอยนั่งก็โอย นอนก็โอย ตายแล้วก็ยังโอย
อ้างเอ้ยตายแล้วยังสิอวยอยู่
คือยากตอนเขาจะไปเผาแล้ว
ที่
พ่อขายยาเสร็จปั๊บเรียบร้อยหนังเขาฉายทันที พ่อไงล่อตอกออกบอกก่อนมูเลย
ว้าย
มีหอดกับแก่บาดนี่
ทำไม
หัวไปโลด
พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้านายสวงทรัพย์ร่ำรวย หรือที่ใครๆรู้จักดีว่าป้าต๊อก ชีวิตของข้าตั้งแต่ตายไปไม่เคยมีความสุขเลย คิดจะตั้งวงตลกอยู่บนสวงสวรรค์ แต่มันยังขาดสมาชิก ที่ลงมาวันนี้อยากจะมาขอคุณแม่นกน้อย ขอสมาชิกของคุณแม่นกน้อยไปอยู่ด้วยสักหนึ่งคน
จะเอาไผเนาะบาดนี้เนาะ
เดี๋ยวขอดูหน้าก่อน
เอ้ยเงี้ยมาเบิ่งกูเด้อ
ได้แล้ว
ได้ไผอ่ะ
เอายายแหลม
นั่น กูว่าไปกูว่าไปเอากูก็ว่าไปกูที่มาอยู่นี่
ที่อยู่อีหลีบ่เสียงอีสาน
เอามองค่อยเคยอยู่ค่อยทอค่อยพ่ายมาเนาะ
ให้ไปใช้ก็บ่ไป
บ่ไปใส่
ที่อยู่นี่แน่นอน
อยู่นี่
เจ้าแสดงความสามารถออกให้แม่นกเบิ่ง
นี่หยังเฮ็ดหยัง
เล่นละคร
เล่นละคร
ให้นายมอดเป็นผู้พากย์
โอ้ยถนัดมากเลย
เป็นขึ้นหนังนี่แม่
แบบไหน
โอ้อันนี้ตัวละคร
เออ
ให้เป็นพระเอก
เป็นพระเอก
อุ้ยเอาเลยพ่อเป็นโอกาสของเจ้า
คือแล้วเป็นพระเอกคือแล้ว
แมน
ไป
เรียงลิงเก่งกอง
นั่น ยังอื่นบ่ได้ติดปอบมึง
ว่าบ่ยิ่งเก่งกองก็ได้
ยังไง
ใส่อิ๋วตอนจบ
นั่น บ่มีเรื่องดีจักแนว
พี่น้องเขาเบิ่งหนังเด้อครับเขาเบิ่งละครนะ
ได้แล้วเป็นพระเอก
พระเอก
นายมอดเป็นผู้พากย์ จื้น
ฮะ
ตัวเป็นสัญลักษณ์ของบริษัทหนัง
หนังใหม่ๆมันต้องมีสัญลักษณ์
ออกมาจอเต็มจอเลย
ที่แรกน้อยๆดิ
น้อยๆจะลอยมาผู้รับกระตื้นจะได้เบิ่งหนัง
สหมงคลฟิล์ม ภูมิใจเสนอ
ไม่หยังเลยอ่ะ
ดูไปโพ่นั่นเอง
โอ้ไปโพ่ปิวมา เอาไม่
ฟังแต่เสียงดนตรีรถ
สหมงคลฟิล์ม ภูมิใจเสนอ ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร ตำนานรักดอกว่านขี้
ได้เล่นเรื่องนี้ได้ปะ เป็นหยัง คันสิเล่นตัดออกซะบริษัท ตัดออกซะเครื่องหมายมันบ่ต้องมีดอก
เจ้าบ่เอา
บ่ยันไปพวกไปตกใส่ขี้
อาจารย์จะเอาท็อปของท็อปไล่มาใส่
เอาท็อปไล่ใส่ก็ได้
ได้ล่ะพระเอกไป
เนาะบ่โลดเจ้าบ่ต้องห่วง
เสียงอีสานภาพยนตร์ ภูมิใจเสนอ เรื่องราวของความรักของชายหนึ่งหญิงหนึ่ง ให้เสียงภาษาไทยโดยมอดมืดมิด เขาเป็นพระเอกที่ได้รับเลือกมาให้เล่นภาพยนตร์เรื่องนี้โดยเฉพาะ เขาเดินมาตาม ร่มไม้ชายป่า
พี่น้องเบิ่งเด้อยายแหลมสิไปไต่ครับแก
เขาเดินมาถึงหน้าเวทีเขาเหลียวซ้าย มองขวา มองไปข้างหน้า แล้วเขาก็โปรยยิ้ม เขายิ้มอยู่อย่างนี้3 ชั่วโมงเต็ม
เออ ให้พ่อมึงไปยิ้มรถ3 ชั่วโมงเต็มอ่ะ เหงือกแห้งตายก็มอง
เจ้าว่าเข้าใจตีไอ้แหลม
แม่นยัง
ตอนหนังขาดไฟไหม้จอวืบ
โอ้มันยังแค่แย่ง
เออตัวยั่งจะมันยังให้ยัง
อ๋อเหรอ
เอาไหม
เออเอา
หลังจากที่เขายืนยิ้มอยู่นั้น ไม่มีความมั่นใจในความหล่อเขาจึงเสริมแต่ด้วยการทาแป้ง เขาเทแป้งลงบนฝ่ามือแล้วลูบไปที่ใบหน้า แล้วก็เก็บแป้งไว้หลังจากนั้นหัวเราะขึ้นด้วยความพอใจ
กูบ้า
ว่าจังไหนกูสำแดงซื่อ
หันหน้าไปต้องพูด
สมัยก่อนนั้นเขาเป็นโจร เขาฆ่าทุกอย่างที่ขวางหน้าใครขวางเขาฆ่า ตื่นเช้ามาฆ่าเป็ด บ่ายมาฆ่าเสือ ค่ำมาเขาฆ่าของ
แม่นหยังละของ
บทใดก็บ่คือบทขาขวางคือกมู
ถนัดมากเลยขาของ
ว่ามันดิ้งหยงง่าไหม
หลังจากที่รอคนรักของเขาอยู่นั้นไม่นานนักคนรักของเขาก็มา ตามที่นัดหมาย เป็นสาวแสนสวย ทันใดที่พระเอกเห็นผวาเข้าหานางเอกด้วยความคิดถึง
โอ้ยผู้ภาคเดี๋ยวผู้ภาคอย่าเอาพระเอกผู้นี้เถอะ
เอามันเป็นหยัง
มันโมเมนหนังเลยเนี่ย
มันเป็นหยังล่ะ
มันสารคดีสัตว์เลยเนี่ย สิให้เล่นอยุติ
เล่น
เล่นเล่นพระเจ้าให้เล่นเล่นยังก็เล่น
เออแสดงก็แสดงเพื่อโอกาสของเจ้า
หลังจากที่พระเอกพบนางเอกผวาเข้าหาแล้วก็กอด แล้วเขาก็จะจูบ แต่แล้วนางเอกก็ต่อสู้สุดฤทธิ์ขัดขืน ปกป้อง
โอ้ย
เอา
นางเอก
ป้องยังไงเป็นนัก
โอ้ยเขาภาคต่อสู้ขัดขืนปกป้อง
เอาไปคือว่าปกป้องสัน
สี่มันจะรับประทานลงอยู่ที่
จ้าละตอนยายแอวก็ยายหนายังเอาเนาะ
มันมาใครก็บ่มีมันมา
เอาละ
ไอ้ยจะไหนก็
ไอ้ตบ
โอ้ยเดี๋ยวเลย
ตบตบหัว ตบเข้าไปตบเข้าไป
ไป เข้าไป
โอ้ยเล่นผมโจก
คือว่าคือพอ
โอ้ยกูไปท้าดอกแบบ
ไม่ได้ค่ะ
โตเล่นพระเอกก็คือกูไปเล่นนางเอกก็คือเล่นพระเอกซะ
โอ้ยเล่นพระเอกโอ้ยโอ้ยตายแล้วผมยังนุ่มอยู่
ไม่ยัง
ถุงเท้า
เอาถุงเท้าให้นุ่ม
เออ
เอาปล่อยไปเป็นพระเอกไป
ไอ้ตบจะได้ไปโจกดากเขา เออ
แล้วพระเอกเขาก็เดินมา เดินมาเรื่อย
พระเอกเสียสิทธิ์
ๆไม่นานนักนางเอกเขาก็มา
นางเอกก็มาตาม มันมาจากหลุม
โอ้ย ทั้งสองคนรักกันมาก
ได้อีกแม่ผู้หายปวดนะ ผู้หายลืมบ้านลืมเมืองโพด
ก็ยังว่าตำนานรักดงบานชีเนาะ
หลังจากที่พระเอกพบนางเอกเขาทักทายด้วยการส่งจูบ
ส่งจูบ
น้องสาว
ค่ะ
มาตั้งแต่เมื่อไหร่น้อง
มันก็มาห้อง
น้องสาว หันมานี่สิ
ค่ะ
โอ้ย
คือเล่นแห้งแท้
เล่นแห้งแม่มันยังมาโดดเอาเองอีห่ามึง อีมันย่องหลวง
โอ้ยนางเอกไม่ปิดแต่ปิ้งแซ่บ
ปิ้งบ่ใหม่ดอกรุ่นนี่
โอ้ยบรรยากาศดีๆเนาะ ผู้สาว
ค่ะ
มันแรงว่างบ่ อายขอพ่อหนาจักหน่อย
เจ้าสิแนม แนมว่าน้องเฮ็ดหยัง น้องเป็นตาสัง หรือว่าเป็นตาหา
มันบ่เป็นตาหา มันเป็นตาขี้เดียว
เลี้ยง
อีปากมันก็เป็นมึงลงตัวเองครับเนาะ
เอาจังสิยายแหลม
ฮะ
มานี่เขาเคยเล่นพระเอกนางเอกใส่กัน แสดงให้เด็กน้องหมู่นี่เบิ่งเฮ็ดให้มันสมจริงสมจังฮอดบัดกอดเจ้าก็ต้องกอดข่อยเด้
เขาเล่นประกบกันนะครับเบิ้ง
เออบัดจูบก็จูบ
จูบ
เออ เฮ็ดให้คือเด้อ
มันแม่นบ่ล่ะ เขาก็เกรงใจพ่อใหญ่หลอดแท้
เจ้าก็ต้องเกรงใจดอกย้ำแสดงหน้าเวทีมันบ่ถือว่าซาดอก
ว่า
แต่ว่าจิโกจิกล้าเห็นบ่ทอนละ
โอ้ยแน่นอนแล้วนอนไปล่ะ
การแสดง
ยังดอกแล้วอนุโลมอยู่
เราซองอยู่ม่านล่ะตอนนี้แต่ว่า มันบ่เป็นหยังหมู่นี่เราอนุโลมเราอนุญาต
เอาโอเซ่โอเซ่
บางนึงก็เห็นเราฝนมีดจุบ
สากนี่จีบกันอยู่หมองเทวรูปเด้อ
ใส่เทวรูป
นี่เด้
บางนึงบ่ดื้อดื้อแต่ได้บางนึง
เออ
ไม่ได้เตะปากเทวรูป
มันบ่เป็นเทวรูป
นี่หยัง
จีกันขาดง่อยขอน เอา
ใกล้ใกล้ไป
เอาพัก
ว่าแต่เจ้าเล่นในมันคือนะ
โอ้ยเมื่อเท่านั้นเลี้ยงเรียน
แล้วพระเอกเดินมา เดินเข้าไปหานางเอก เขาเดินไปเรื่อยๆพอไปถึงนางเอกเขาโอบกอดแล้วเขาก็จะจูบ แต่แล้วนางเอกเปลี่ยนใจตบเข้าไปที่ใบหน้าอย่างแรง
แม่นี่โลนบุโลด
ปัดมะพร้าวหลุดกวน
ตบเก่งแต่ว่า
ไอ้แหลม
เว้ย
ไอ้แหลม
โอ้ยไม่ตกตบเราแห้ง
แม่จังไดกูรอโอกาสนี้มาโดนแล้ว
เอาก็มันน่ะ โอ้มาได้แท้มันหนังผีบอกอะไรอ่ะ
หวน
ตัวจะได้ไปแต่สร้างกันนั่น
หนังผี
หนังผีกันบ่
ตายแล้ว
ตายแล้วก็จะเป็นผีนี่แหละเนาะ
บุ๊บบุ๊บบุ๊
เป็นตาญา
บรรยากาศวังเวงขนาดเลย
เดือน
ไม่เอาพี่น้อง
ไปไหนเนี่ยพี่น้อง
ได้แล้ว
โอ้ย
ตายจะลุกแล้วบ้า
เพชรอะไรล่ะเพชรอะไรล่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
ใบหน้ากูมี เดี๋ยวใบหน้ากูมีนี่ก็อันนี้ละอันนี้ละ
หังก็แดงกันน่ะ
ไม่ยอมไม่แดงไปกัน
ต้องลุกนี่
ไฟก็บานไฟบานเนี่ย
พี่ปอบถึงมดแดงแล้วบัดเนี่ย
เอ้าพากันแม่ซี่มาสึกเร็วแถวบ้าน
เอาไปยังย่องกันเนี่ย
พอจะยกก็ไม่แน่หา
โอ้
เอาขึ้นมาแบบนี้
ไม่เอา
เอามันแดงมาใส่กู เป็นบ้า
เจ้าเราเป็นบ้าออกมาจะออกมาเนี่ยเฮ็ดตัวต้นตกไก่ตัวนี้
กูหาวิธีออกจนค่อยแห้งไว้ล่ะ ทาแป้งจนว่าสองเทียสามเทีย เล่นก็เล่นแม่มันอุบาทอุพันโล
ไปยัง
ยังไหนสีกูออกเว้ย
ออกมาก็ออกมาในคาบแบบนี้ให้ก็ตกใจตัว
โย่ เอาต้องสิโต๊ะแล้วกูอยากออกไหม
บ้านเมืองพนยังซาอยู่ว่าพระอุ้มหมาเมซี่อุ้มแมว
แม่
ทางนี้ซาอยู่บ่ฮือฝ่าย
ซาอยู่ที่พี่น้องมึงคนเอา เอ้ยอยู่ที่เท่าอุดรยังซาข้าวเก่า
ซาอย่างอีก
นี่ปอบสองตัวมันแห้งหายกว่าเก่าเด้อ
เป็นหยังล่ะ
เพราะว่าปอบสองตัวนี่มันเป็นตาแดง
ตัวนึงมาอีกแล้วเห็นไหม มาอีกแล้วตัวนึง
ตัวไหนนี่
เอาออกมาแล้วแม่เนาะโอ้สู้กับลูกกับหลานตัวที่ไปใช้อยู่นี่
ก็มานี่ละ
ก็หูจักอยู่แล้วมานี่
เห็นหลานเรากูกันที่เว้า เห็นไหมพี่น้อง
เห็นไหมยกไปสิ
ผู้งามหมอ ออกมาแล้วพี่น้องเห็นแล้วติดเข้าไปสักหน่อย
ใส่เสื้อสีดำงั้นเขาจะมาท่าลูก
นี่ มาเด้อวันนี้มากินตับกินปอ
ใส่เสื้อสีดำงามงาม ใส่เสื้อสีดำงามเป็นตาฮักเจ้าเท่าเป็นตานับถือ ธรรมดาสีแดงนี่ประจำวันอาทิตย์ สีดำนี่ประจำวันไหน
วัดเผาแม่มึงนั่น
บอกว่าเนี่ยซ้อซอ
สอหาสีแดงอีหยังบักฝ่ายมันก็ยังใส่คือกันอยู่
แม่น
บักอีแหลมมันก็ยังใส่ยำยางอยู่นั่นเด้
เอาไปไว้ถูกตัว
นั่นไงนี่ยืนไหล นี่บอกงานน้ำบ่อาบ
ไผน้ำว่า
นี่อีปอบนี่
อันเดียว พอดีเราออกมาพร้อมหน้าพร้อมตากัน บริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์
มันไม่ดัง
เพิ่นมาถ่ายทำการแสดงสดเพิ่นอยากให้เฮานี่เล่นเกมให้พี่น้องเบิ่ง
ไอ้นี่ไป
เฮ้ยมึงอย่าสุกกูแห้งอะไรกูตกใจ
กูใจให้กูถามมึงนะ
ถามโลด
มึงว่ากูเป็นหนี้มึงกูสิใส่มึงว่าเอ้า
กูว่ามึงบ่ใส่
มึงคือหูจัก
มึงน่ะยืมเงินคนมึงบ่เคยใส่ดอกอีอันนี้
อันนั้นมันเป็นนิสัยของกู
กูฮู้จักอยู่อี18มงกุฎ
มาแม่นกู19มงกุฎ
ม่วนมีซีดีนะนะยืมไปงานเงี้ยดีกับบ่ส่งคืนจักเถื่อ
อันนั้นมันเป็นนิสัยของกู
มึงอื่นมึงก็สิได้กินขี้
อันนั้นมันเป็นนิสัยของกู
ว่าไปว่าไป
มันมาแม่นอันนั้นมันเป็นนิสัยของแม่มึง
โอ้ยอียอง
นี่มันอีไป
เอาปากมึงมานี่
มึงเที่ยวไปหยัง
กูสิพาหมาออกจากปาก
มึงว่ากูปากหมา
แรกก็จะทิ้ง
เสียหมาหมดเลย
โอ้ยเอาจังสิเอาจังสิ
เอาจังไหน
แม่เสียความเป็นธรรม
เออ
ถามขอสุดท้ายบ่นี่
เอาถามเบิ่ง
คันผู้ใดชนะตอบถือขึ้นค่าโตให้พ่อ
ว้าย
รับเฉพาะคนหูใจเด้อนี่เด้อ
เอาถาม
ผู้โพด
อยู่น้ำกันจนเฒ่าซ่ากันมาปานนี่หมู่เจ้าว่าข่อยย่านหยัง
คอยว่าเจ้าย่านปิง
มาแม่ญาติพ่อใหญ่หลอดนี่
พ่อแม่ย่านแมงบง
มั่นใจเนาะ
เออมั่นใจพอไปน้ำกันได้เห็นเก็บผักขี้เหล็กย่านแมงบงอยู่น่ะ
บ่แม่น
เอาบ่แม่นแม่
ว่าท่านได้ถือ
แม่งหยังสัตว์
แม่ย่านอีหยังสั่น
ย่านสูเบิกเงิน
โอ้ยเอาต่อ
มันจะแม่นแล้วคำมาหุ่มมาเขาในรถตู้มิตซีรีญาติตะลุกน้องเบิกเงินมือไหนกับมือนั้นไผก็อยากเบิก วืดวัดวืดวัดแต่ละมือนี่แล่นเขาในรถตู้ทั้งผัวทั้งเมีย
อันนี้เล่นได้นี่อันนี้เล่นได้นี่เล่นเกมได้นี่เล่น
อันนี้ก็เกมไม่ดีเว้ย
แม่นพี่แม่น
ตีโทคือสิว่าเจ้าของคักเนาะพ่อใหญ่ยง
คักกันแล้วมันแม่นดีเว้ย
เอ้ย
พี่ไม่ถึงทางไง
ฟังซะก่อนหยุดเดี๋ยวนี้
ว้ยมันแม่นอีหลีเว้ย
คันว่าข่อยเห็นแก่โตแม่นบ่
แม่น
หมู่บ่ได้อีหยังเลยนี่ข่อยซื้อรถให้เจ้าเป็นคัน
เอ้าเจ้าได้เปรียบผู้ติพ่อยง
ซื้อกระทางเถอะอยู่แตะมือที่แรกคุณ
ว้ายคือว่าจังซั่น
พี่ยงเพิ่นซื้อรถเก่าให้เจ้าติ
รถใหม่นี่ละ
รถใหม่ๆน่ะเจ้าบ่เติมน้ำมันติ
เต็มถังคุณ
เครื่องมันบ่ติดติ
ติด
เอ้าเจ้าคือได้อยู่
ขับบ่เป็น ยืมค่ะดอกก็สั่นร้อยละ 10ร้อยละ 10ต่อเดือนกูก็ตายแล้วตัว ขนาดดาวมา 80,000โอ้ย
เป็นให้ปานนั่นสิพ่อ
เป็นให้แล้วขี้ที่ไว้ล่ะ
ขี้ที่
แล้วมันเห็นแก่โตขึ้นอย่างนี้เขาเล่นทีลงทีตายเลยมึงด้วยบัดยามนี่มาทัดปัญหากูย่านกูเบิกเนี่ย
กี่ทีจังได้เขาของกำลังมันยังเลี้ยงยังเกลืออยู่เนี่ย
เรียกกระช่างทนอันพบอันนั้นล่ะ มึงกูไปซื้อกินคือเก่าหั่นล่ะ
ฟัง